ปี 2024 ที่ผ่านมา Bitkub Academy เนี่ยเรามีมากกว่า 20 Partnership ที่เป็น Partnership เหรียญทั้งหมดเลย Partnership เหล่านี้เนี่ยไม่ได้แค่เข้ามาทำ Education ให้อย่างเดียว ถ้าใครติดตามแพลตฟอร์ม Bitkub Academy จริงๆเนี่ยเขาแจกเหรียญด้วยนะครับ ซึ่งใครที่เข้ามาเรียนกับเว็บไซต์ Bitkub Academy ง่ายๆ แล้วก็มาตอบ quiz ตอบคำถามเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ก็จะได้ AirDrop ของเหรียญไป ซึ่งเราแจกมากกว่า 22 ล้านบาทที่เป็น AirDrop แล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกว่าเรามีแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมา คือแพลตฟอร์ม Learn to Earn นะครับ สามารถเข้าไปใน bitkubacademy.com แล้วไปดูได้ว่าเรามีเหรียญอะไรที่กำลังแจกอยู่บ้าง ซึ่งที่ผ่านมาทั้งหมด เราแจกเหรียญมูลค่าเหล่านี้ไปทั้งหมดมากกว่า 31 ล้านบาทแล้วตั้งแต่เปิด Bitkub Academy Learn to Earn Platform มานะครับ และเหรียญ KUB เองก็เช่นกันนะครับ แพลตฟอร์ม Bitkub Academy เนี่ยก็อยู่ในตัว Bitkub Next ด้วยนะครับ เราก็มีแจกเหรียญ KUB ไปมากกว่า 3 ล้านบาท แล้วก็มีมากกว่า 100,000 โควต้าที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเล่นกันได้นะครับ